Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement, partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Big red on the ones and twos. Now I know.
ก็สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในช่อง Caesar นะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวเสียงท่อ sc Project คันนี้นะครับ ใส่ mt สิบห้า เรามาฟังเสียงกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะไล่รอบประมาณ เจ็ดพัน รอบนะครับ แล้วก็ไปรอบตัด ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะมีคลิปตอนขี่ให้ดูนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันครับ